สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้จะพามาแนะนำในส่วนตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะเพื่อ อ่าคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหารถไว้เที่ยวปีใหม่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนตัว โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ หน้าแชมป์นั่นเองนะครับสีบรอนซ์ทองนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวโฉมแรกของหน้าแชมป์นะฮะปี สิบสอง นะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับขับ สี่ ปี สิบสอง ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ อ่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะตัวนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับนะ ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะครับของเจ้าตัว Fortuner Champ คันนี้รบกวนนะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับของเจ้าตัว Fortuner Champ คันนี้ว่าน่าสนใจไงนะครับนะเป็นตัวขับ สี่ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมแชมป์โฉมแรกนะครับมาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นฮาโลเจนนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจะเป็นสีโครเมียมนะฮะแบบนี้ สาม ชั้นนะครับมีในส่วนตัวไฟฉีดนะเอ้ยมีในส่วน ที่ฉีดโคมไฟมาให้ด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับป้ายทะเบียน สามแปดศูนย์สอง ป้ายทะเบียนนี้เลย ตัวรถนะครับไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะการันตีในส่วนของบอดี้โครงสร้างแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับมี warranty หลังการขายรับประกันตัวเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้ เก้าสิบ วันนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถให้ด้วยนะครับสำหรับกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับอ่าแล้วฝากระโปรงเขาจะมีในส่วนตัวสกู๊ปมาให้นะครับตัวระบายนะฮะตัวรถบางๆเลยสีใสๆนะครับรัดด้วยกับยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone นะฮะตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะไซส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับในส่วนตัวยางนะฮะจะได้เป็นปี สองพันสิบหก นะ ยางตรงนี้เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้นะครับดิสเบรกคู่หน้านะช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะฮะดูเลยนะครับสวยๆรถไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับนะบันไดข้างนะครับสีดำนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้า นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับมี roof rack มาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับทรงคัสซีนะครับ นี่เลย นะฮะเดิมๆนะครับด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะ นะครับในส่วนตัวไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบโดนัทแล้วนะครับ นี่นะฮะ นะเป็นตัวขับสี่ full time นะครับ นี่โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ ช่วงล่างนะฮะนี่นะครับสีดำเมี่ยมเลยนะครับไม่มีสนุกสนิมแน่นอน นะครับผมถ้าใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะที่เสรีไทยเจ็ดสิบนะครับเปิดทุกวันเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ในส่วนตัวภายในนะฮะตะเข็บเบนอาร์ตต่างๆนะครับเดิมๆน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับ อ่าเบาะจะเป็นเบาะสามแถวนะครับเป็นเบาะสีครีมนะครับเบาะแถวที่สามเนี่ยก็สามารถพับนะครับด้านข้างได้นะครับแอร์ราวแล้วนะครับ นี่นะฮะ สวยนะฮะราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะกระจกไล่ฟ้าหมดแล้วนะครับเป็นกระจกเดิมจากโรงงานเลยนะฮะอ่ะมาดูภายในนะครับแผงประตูนะครับตรงนี้ตะเข็บเบนอาร์ตต่างๆนะครับเดิมๆนะฮะมีตัวล็อกกันเด็กเปิดด้วยนะครับกระจกไฟฟ้านะแผงประตูจะเป็นสีเทาตัดกับสีครีมนะฮะเบาะสวยๆเลย นะเบาะสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นะฮะจะเป็นรถปี สองพันสิบสอง แท้เลยนะครับเดือน เมษายนนะครับ นี่สวยๆนะครับผม อ่าภายในสวยเลยแหละนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มาให้เรียบร้อยเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับปรับได้ถึงหกทิศทางนะครับกระจกไฟฟ้า central lock นะครับมีลำโพง tweeter มาให้เรียบร้อยนะครับน็อตเนอร์ต่างๆไม่มีขยับนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับนี่เลยนะครับในส่วนตัวจอจะเป็นจอแบบ Navigator นะครับ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth ได้หมด Air Auto นะครับ Power Outlet มาให้สองช่องนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับสี่ speed นะครับผมสวยๆเลยนะครับราคาเราขายถูกกว่าหน้าป้ายนะครับหน้าป้ายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทแต่ผมขายเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจก็สามารถกิ้งกลางมาได้เลยนะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ อ่ะมาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะ แก้มเดิมๆนะครับ เบรก เอ บี เอส นะครับนี่คางลงคางหน้านะครับ ลักตัว อาร์ ต่างๆอยู่ครบนะครับ Serial Number อยู่ครบนะครับน็อตเนิร์ดนะครับไม่มีขยับนะเพจต่างๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับ อ่าก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว ฟอร์จูนเนอร์ หน้าแชมป์นะครับปี สองพันสิบสอง ครับสี่แนะนำคันนี้เลยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะมาชมกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ